This beat goes stupid. Stupid.
This beat goes stupid.
Yeah. Stupid.
This beat goes stupid.
Yeah.
Tenn Oou Duo
Tenn Oou Duo Powered by Tros.
Tros Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film สวัสดีครับ วันนี้ Tenn Oou Duo จะพาไปร่วมงาน HCD Track Day นะครับ หรือ Hardcore Driver งานนี้สนุกสนานมากมายเลยนะครับ มีรถหลากหลายยี่ห้อ ทั้งรถ track แล้วก็รถถนนนะครับ สุดๆทุกคันครับ ไปชมครับ วันนี้เรามา
HCD Track Day Hardcore Driver Track Day
Hardcore Driver เราก็เลยจะมาพาเป็น pit walk ก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่อู๋เอารถมาลองด้วย ใช่ป่ะสองคัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะได้ลอง GT3 RS ด้วยเขาจะให้ผมลองถ้าเขาสอง
ครับ ครับ ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราดูนี้อะไรเนี่ย นี่โตโยต้าหมดเลย
ตรงนี้จะเป็นแก๊งโตโยต้าจะเป็น GR
เฮ้ย
กับ BRZ เขารวมๆกัน 86 มีทั้ง GT มีทั้ง GR
เออ
แล้วก็มี
ยาริส GR เออ
Yaris GR Yaris แก๊งนี้ก็มี BM แอบอยู่คันนึงนะ แต่แก๊งนี้ก็จะเป็นแก๊งโหดร้าย ไม่โหดร้ายหรอกก็เป็นแก๊งน่ารัก
โหซิ่งว่ะ
เหมือนผมอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะออกไปพร้อมๆกันเลยป่ะเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ถ้าผมออกไปด้วยก็ได้หวดกันมันโคตรอะ
เฮ้ย คุณต้องออกไปพร้อมเขาดิ คุณต้องโชว์ศักยภาพสิคุณอู
รถบ้านผมอะเหรอ
<laughs> โอ้รถบ้าน
ผมเห็นเขามากันเต็มแท่งเลยพี่
ตอแหล <laughs> มึงก็เกินครึ่งแข้งแล้วล่ะ
เอาเหรอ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 
<laughs> กูก็ดู step เดียวกับคุณก็ step เดียวกันหมดป่ะเนี่ย
ไม่หมดไม่เดียวกันรถผมทำน้อย
เฮ้ยนี่เขาลงโบป่ะ โอ
คันนี้ล้อ้เดียวกับรถผม
เออ ใช่คันนี้ล้อสวย
เอ๊ะเดี๋ยวนะคันไหนนะที่ซื้อเพราะดูช่องเราคันนี้ป่ะ
นี่รถมึงป่ะเนี่ย มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่มีคันหนึ่งอะซื้อเพราะดูช่องเรา คันนี้นี่เจ้าของยืนยิ้มอยู่นี่
อ๋อโหย โดนป้ายยาเหรอฮะ
เดี๋ยวเจ้า
ใครโดนป้ายยาฮะ
โดน ป้ายยาแต่ว่าจริงๆ
โดนหูป้ายยา
คันนี้ step ไกลเกินรถผมนะ
เหรอ
คันนี้ step ไกลเกินรถผมนะเพราะว่ามี camber plate รถผมยังไม่มีเลย ไปไกลมากคันนี้
ไม่ แล้วเจ้าของหลังจากมึงป้ายยาเขาเสร็จเขาไปป้ายยามาอีก2 คัน โอ้โห
ไม่รู้ว่าใครทำอะไรอ่ะแต่คันนี้ล้อเบาสุด
เออ
เพราะล้อเดียวกับผม <laughs> แต่ขอบ17เบากว่าผมอีก
โห คุณป้ายยาเก่งนะสำเร็จ
คุ้มค่าไหมครับ
เป็นไงบ้างฮะ นี่ได้ลงกี่รอบแล้วฮะ
อ๋อลง 2-3 รอบ
แจ๋ว ไม่ใช่2-3 รอบสนามนะ2-3 session ใช่ไหมฮะ
session คันนี้ต้องดูไม่แน่ใจ
GR สีฟ้าสวยดีเนาะ
สีฟ้าสวยไหมสวยนะ
สวย
ปิ้วๆไปเดินดูต่อ แล้วก็จะมีแมคคาเรนนะครับ
โอเค นี่ Shark Blue Shark Blue ของเพื่อนเรา
อันนี้ก็ 718 Spider Shark Blue คันเดียวของเมืองไทย นี่ก็จะเป็น
นี้ GT3 RS
GT3 RS นะครับ เพื่อจะพวกรถสายโหด เวลามีเสียงอย่างเงี้ยใน pit แอดแอดคือมันมีรถเข้า
Cup Car
pit มา อันนี้เข้า pit มา
เขามี Cup Car ให้ลองนั่ง แล้วว่าเผลอๆถ้ายังอยู่ถึงสุดท้ายก็จะให้ผมได้ลองขับด้วย แต่ว่าเขาจะโค้ชผมก่อน
โอเค โอเค อันนี้ก็เป็น GT3 ธรรมดา แต่ว่าแต่งแบบ
สี Shark Blue
พร้อมบิน
มี
คือคันนี้มี aero มาเต็มที่
diffuser aero เต็ม
นะครับ พร้อมลุย
อันนี้ของไอ้มีดิส
เป็น disc ด้วย Track Focus ฮะ Time Attack Time Attack car
อุ้ยใส่ยาง slick ด้วยอ่ะโหดอ่ะ
คันนี้เป็น Time Attack car พี่
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น Time Attack ก็จะมี skirt ลิ้นหน้า diffuser หลัง
ใส่ยาง slick
กาบข้างอะไรแบบ ชุดใหญ่ อันนี้ก็คอกเรา ก็จะมี 86 ผมกับ 86 พอ
แล้วก็ RWB
มี RWB Cinderella ของผม 993 แล้วก็พอเอา 997 GT3 RS ออกไปแล้ว
RS มาออกมาแล้ว
พี่เต้นต้องขึ้นรถ
ฮะ ทีมงานพร้อมแล้วเอาไงเอาก่อนเลยแล้วกันนะ
แล้วก็เวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงนะครับ ที่ผมจะได้ขับ 992 GT3 RS ก็ขอบคุณบอลมากนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เชื่อใจที่จะให้ผมลองขับนะครับ แต่ก็จะมี instructor ต้นนะครับ นั่งไปกับผมก่อนนะครับ ขับให้ดูลายดูการใช้เกียร์คันเร่งว่าตรงไหนตรงไหนทำยังไงนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชำนาญกับสนามนี้มาก เพราะว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้ขับสนามนี้เท่าไหร่นะครับ คือการได้ขับ 992 GT3 RS ครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมขับรถเก่งมาก
ไปไป เห็นกล้วยสองอันแล้วก็เบรกพี่ เบรก shift down หนึ่งเกียร์เบรกอยู่ไปเบรกไปเบรกเลี้ยวอย่าเพิ่งเร่งนะอย่าเพิ่งเร่งเร่งเลยไป ไปไปไป เบรกแล้ว shift down เกียร์สามครับ เห็นได้เบรกไหมพี่หนึ่ง curve หนึ่งอันที่สองบานออกไปนั่นแหละเยี่ยม เออแจ๋วพี่ ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดิน ยังอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลาง หักขวา นั่นแหละเดินเลยพี่ เยี่ยมไปไป เบรกลงหนึ่งเกียร์ครับ เลี้ยวเร่ง ค่ ค่อยๆเร่ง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 
อันนี้เดินหรือยกก่อนใช่ป่ะ
ได้เกียร์สามได้พี่ไม่เป็นไร
เอาสามได้
ยังกอดขวาอยู่นะกอดขวากอดขวาอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งมันจะเป็นโค้งกว้าง
โอเคเลยเข้าใจแล้วว่าทำไม 992 GT3 RS มันถึงดีขนาดนี้นะครับ
อีก
ใช่
แล้วก็ไอ้ตรงข้างในเนี้ยไอ้โค้งที่มันเชื่อมอ่ะพี่ก็ยังไม่ค่อยกล้าแต่เห็นแล้วแต่ตอนนั้นเห็นขับแล้วว่าโอ้โหแม่ง
อ่า อ่า
grip แม่งไปได้ไปได้แต่แบบ
ใช่
โคตรเจ๋งอ่ะขอบคุณมากเลยครับโอ้โหได้สอนลายด้วยอ่ะยอดเยี่ยม
ได้อารมณ์ได้เลย ยินดีครับพี่
ยอด ไม่อยากลงเลย
อันนี้คือฝนตกอยู่
เป็นเหยื่อ ฝนตก
แล้วสังเกตคนขับครับเขามีชุดกันฝนของเขามาครบเซ็ตเขากลัวพวงมาลัยเขาเลอะเขามีพลาสติกมาหุ้ม
คนนี้ไม่มี มึงจะติดทำไมอ๋อกันลื่นเหรอ
เขามีถุงอาบน้ำมาหุ้มพลาสติกเขา หัวพวงมาลัยเขาพวงมาลัยก็เป็นรอยแต่ดูคนนั่งครับขาสั้นแขนสั้น
กันนี่ทำอะไรโดนกันลื่นเหรอ <laughs> กันทลา
เอาเลยโดนเต็มที่น้อง
โอเคฮะอันนี้คือ
ก็
7R Caterham
เมื่อกี้ฝนตกลงมาสู้หนึ่ง
Caterham 7
ก็ตอนนี้ track เปียกแต่ว่าฝนหยุดแล้วไปต่อได้เขาก็จะเริ่มมาไป wet กัน
Good luck Good luck เดี๋ยวออกเวลาออกต้องสไลด์โชว์นิดนึง
อย่ารถกูอยู่ตรงนี้มึงไปสไลด์ตรงนู้น
<laughs> แต่อย่ามาฟาดกูเป็นโอเค อ๋อไม่ได้ไม่กล้าไม่กล้าไอสัตว์คนดูเยอะอาย เสือกไปสไลด์ใกล้ๆกำแพงอีก
ไปต่
<laughs> โอ้สุดยอดอ่ะโอเค
อนะครับพอเลยคอกเรามาก็จะเป็นคอกซุปเปอร์ดุ
อันนี้เราเคยเห็นแล้วเป็นซิดพิซิต 4.0
ของพี่ซีด Spyder 4.0 25 ปี edition
แล้วก็จะมี GT3 RS อีกคันหนึ่ง GT3 นี้ GT3 RS เยอะมากเลยนะ
นะครับแล้วมีแมคลาเรน
มคลาเรน
อันนี้ Long Tail ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเลยกูมักลาเรนคิดว่า
นั่นก็แม็ก
นั่นก็แม็กไม่มีแม็กมาสองสำคัญนะฮะ
เร็วทุกคัน
เสียงเพราะมากนะเมื่อกี้เสียงเพราะมาก
เมื่อกี้เราถ่ายไปเราไปดูข้างบนที่มามันแบบสุดยอดมากสีก็แบบจัดจ้านนะคันนี้
BMI 8 i8
i8 ก็ชาร์จแบตอยู่เดี๋ยวออกไป full boost
Full Boost
เต็มที่
เฮ้ยสีเหลืองก็สวยดีนะเนี่ย มักลาเรน
ที่หนึ่งในใจผมเลยนะ GT2 RS
อ๋อนี่ G2 RS อันนี้ใส่ล้อ Advan ด้วยโคตรเท่เลย
เป็นล้อ lightweight Advan ที่ทำมาเพื่อ Porsche เป็น Center Lock
GT Center Lock
คันนี้เมื่อกี้มีเพื่อนเราเห็นสีนี้ถึงกับคันยิก
อ๋อ นี่ GT อ๋อ นี่ก็รถเหมือนคุณเอก997 GT3 RS
997 GT3 997.2 GT3 RS
สีอะไรวะ
ฟ้า
<laughs> ไม่ผิด <laughs> เมื่อกี้นั่ง
ฟ้า
992 GT3 RS
ก็มีโลตัส
และขับ
Cup Car
Lotus Cup Car เออใช่คันนี้เป็น Cup Car มันมีอยู่ช่วงนี้มันมี
อันนี้โลตัส Cup Car
Lotus One Make Race ใช่ไหม
V6 ครับ
น่าจะรุ่นนี้ป่ะ
คือคันนี้ น่าจะกำลังบำรุงรักษาอยู่
เออ
ไปเราเดินไปต่อตรงนู้นกัน
เนี่ยนี่997 Cup Car อันนี้เดี๋ยวเขามีให้นั่ง hot lap แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้พี่ลองขับดูด้วยสองสามรอบ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะโค้ฟก่อน
แล้วเมื่อกี้ขับ
มีฟูไปเมื่อกี้
992 GT3 RS เป็นไงบ้าง
เอาเงินกูไปเลยดีกว่า
เอาเงินพี่ไปเลยดีกว่า
ถ้ากูมี
คันนี้หรือเปล่า
โอ้โห คันนี้สุดยอดมาก ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
คือผมเห็นว่าเขามาตั้งแต่เช้าอ่ะเขาเซ็ตล้อเซ็ต camber เซ็ตอะไรให้มันสำหรับบุรีรัมย์แล้ว
ใช่ใช่ คือโอ้โห พูดไม่ถูกเลยอ่ะ มันแรงมากอ่ะ
แล้วมันคือมันเซ็ตสปริงเซ็ตทุกอย่างแบบค่า K อะไรทุกอย่างในรถได้ไงฉะนั้นมันเซ็ตให้สมดุลกับสนามได้เลย
คือ grip มันมหาศาลน่ะที่ส่วนตัวพี่ตอนแรกต้นเขาขับให้พี่นั่งก่อน รอบเดียวเอง แล้วไอ้ตรงข้างในที่มันแบบมันเหมือนแบบที่ flat flat หน่อยที่แบบเหมือนเหยียบกันในโค้งแบบเชี่ยแบบพุงไส้พี่แม่งย้ายไปอยู่ตรงนี้หมดเลย G มันเยอะมาก ตอนเราลองขับเองอ่ะ แม่งก็แบบเอ้ยโอ้โห grip มันมหาศาลจริงแม่งสุดยอด แต่ว่านี่คือต้องบอกว่าไม่มีที่ใส่ของแล้วนะ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำหมดแล้ว
Track car track car อย่าคิดมาก
เป็น track car pure
track car pure ๆนี่ก็ยังหนึ่งในดวงใจผม
ๆอุ้ยนี่ก็ G2 RS เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน GT2 RS เหมือนกัน
โอ้ย
สีดำเมืองไทยมี2คันมีคันนี้กับโรยเต้
ตัวนี้มันสวยจริงนะ G2 RS อ่ะ
สวยมาก
มันดูโหดร้ายมาก
มันดูมันเนสมากอ่ะนี่ขนาดตกรุ่นแล้วนะ
โอ้ยมันไม่มีวันตกรุ่นนะพี่ว่าเนี้ย
ต้องรอ 992 กำลังจะออกคือมันก็ยังตัวใหม่สุดอยู่จนกว่า 992 จะออก GT2 RS
มันลงตัวมากเลยนะ
ผมชอบมากอ่ะ
โคตรโหด
แต่ถ้าพี่ดูอย่างนี้นะ GT3 RS ตัวใหม่นี่กว้างกว่า GT2 RS ตัวเก่าอีกนะ
จริง
พี่คิดดูนะว่า 992 พอออก GT2 RS ออกมาเนี่ยแม่งจะคันโอ้โหแม่งต้องเป็นแบบ
มันจะใหญ่ขนาดไหน โอ้โหระทึก
ซูเปอร์แบทโมบิล
โอ้โหระทึกมาก
ระทึกตึกตัก
เฮ้ยคนนี้โอ้โหต้องขอถ่ายรูปหน่อยเนี่ยจอดสองคันนี้มันสุดยอดจริงนะคุณหนู
แล้วสุดท้ายผมก็ได้ลองขับ 997 Cup Car นะครับ คือตอนที่ขับ 992 GT3 RS เนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันเป็นรถถนนอยู่บ้าง ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเป็น different beast อะคือมันคนละเรื่องเลย เพราะว่าขึ้นไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่คือรถแข่ง
แล้วก็ประสบการณ์ฮะดีๆแบบนี้ก็ต้องด้วยนะครับ
ยินดีพี่
ขอบคุณมากๆสุดยอดจริงว่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นของสปอนเซอร์งานเขาของโทปาสแล้วก็ TTC Motor ก็จะมีตั้งแต่คลาสสิกยันรถใหม่แต่ก็จะเป็นเบนซ์
นี่เป็นของโทปาส ใช่ แล้วก็มีเบนซ์ อันนี้คือคู่แข่งของคาเยนกูเราปะ ใช่ไหม
คาเยนเรา
รุ่นเนี้ย คาเยนเรา
วันนี้ยังเป็นคาเยนเราอยู่
วันนี้ เป็นของเรา 100% เพราะว่าเราได้
100% เราถือกุญแจ
เราถือ <laughs> นี่ GT3 996 96 สวยมากสวยนะ
996 GT3 ขับสปอร์ต สวยมาก
คันนี้จริงๆพี่ว่าแม่งดีมากเลยนะพี่ได้ลองขับดูแล้วทีนึง คือมันแบบทั้ง manual แล้วก็ยังมีความเป็นแบบ เป็น mechanic อ่ะ
Racing Car Old School Race Car
ใช่คืออย่างไอ้ RS เมื่อกี้ เรารู้สึกนะว่ารถมันช่วยเยอะ คือ grip มันเยอะแต่รถมันช่วยเยอะเรารู้เลยว่า แม่งแบบเหมือนมีเพื่อนช่วยขับอ่ะแต่ไอเนี้ยมึงขับมึงเอง
นี่คันนี้ประทับใจมาก
อันนี้รถลุงโลด
รถลุงโลดเอา 911 964 Convertible มาลง
964
track
ขับเล่นๆขำๆนี่เขาเพิ่งขับไปมาเลเซียมา
ขับเล่นๆ อ๋อใช่ใช่
แม่ลูกพ่อแม่ลูก3คน
น่ารัก
ไปงานไอ้งานของมาเลเซียไอ้งานปอร์เช่มาเลเซีย รูปวาซ่า
ใส่ฟัช18 แล้วมันสวยนะ
ใช่น่ารักดี clean เกียร์ธรรมดาด้วยนะ
แล้วก็นี่รถโต้ง QC ใครสนใจก็คันนี้พร้อมจำหน่าย
GT4 ฮะเอาเหรอนี่รถโต้งเหรอ
GT4
โอ
พร้อมจำหน่าย
้
ลง track ไปนิดเดียวขำๆ
เบาๆ
เบาๆ
แต่ดีมากนะ GT4 เป็นหนึ่งในรถที่อยากได้
ดีมากๆ คือมันสมดุลอะ นี่คันนี้ดีกว่า
จำไม่ได้
911R เมื่อกี้น้องดนหรือใครไม่รู้มาขับไปไล่ผมอยู่ เอา 911R ไล่
91R
86 86 ก็หนีหัวซุกหัวซุนสักพักเบรกร้อนไม่ไหวเข้าดีกว่า
ใจร้ายนะใจร้าย
ใจร้าย
<laughs> ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยนี่แก๊งนี้เขา hardcore driver จริงๆว่ะ
นี่เขาจะมี M2 Competition
เฮ้ยรุ่นใหม่
GIRS M3 E30
เชี ยด
รถเก่ากูปะเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ยแก๊งนี้สุดยอดเลยนะเนี่ย
ไอ้แก๊งนี้เขาไม่ธรรมดาแล้วนั่นรถแทมอยู่โน่นอัลฟาคลาสสิก
แทมก็มา
น่าจะรถที่เก่าที่สุดในสนามอันนี้
2,000เนี่ย
ใช่
2,000 GTB
2,000 GTV แทมเขาเพิ่งเปิดอู่กับพี่ต่ายนะใคร่เล่นคลาสสิกอัลฟาก็ลองไปติดต่อก็ได้
ใช ผมนี่แหละเดี๋ยว รถผมจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเขานี่แหละ
นี่ข้างนอกมี M2 Competition อีกคันหนึ่งนะสีแดง
M2 2อีกคันหนึ่ง อันนี้แก๊ง BM เขาก็มาเต็มเนี่ยแท็บเนี่ยแท็บแก๊ง
อันนี้แท็บครับคันนี้นะครับเร็วที่สุดในสนามแน่นอน
BM สวัสดีครับ นี่คือคุณจะเอามาลงไปกี่รอบแล้วฮะ
เพราะเขาไม่ต้องเลี้ยวขับตรงๆ
อ๋อรถเฮฮา
เดี๋ยวอะไรเอียง
รถเฮฮาปาร์ตี้ฮะ
อะไรเอียงรถขน
เฮ้ย
เน้นบันเทิง
อ๋อนี่บันเทิง
ขนน้ำขนเก้าอี้ขนทุกอย่างมาเล่น
อันนี้รถวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นเปลี่ยนล้ออ่ะ
คือเชื่อไหมไอ้เวนเนี่ยเจอมันตั้งแต่มันเรียนอยู่ม.5 มันเริ่มมาเรียน
วันนี้มัน
drive ตั้งแต่มันอยู่ม.5 จนตอนนี้มันเรียนจบแล้วแล้วเพิ่งซื้อรถครั้งแรก
เป็น GTS
เป็น GTS ไอเด็กเวน 991.2 GTS
ที่พี่อยากได้อยู่
ตอนมัน ใช่สีเขียวด้วยที่กูชอบ นี่มึงวิ่งไปกี่โลแล้วพลาย
เอาเฮ้ยพี่ชาวแก๊งผมลง
อ๋อไอ้หมูมึงไม่ไปลงกับเขาก่อนไหม
โอ้ยชาวแก๊ง 86ลงไปแล้วอะ
อ้าวไม่ใช่พลายนี่
เฮ้ยอยากลงอ่ะ
ยืมรถพลายขับโอ้โห
พายขับ Type R อยู่ครับพี่เต้นชาวแก๊ง86ผมลงไปหมดแล้วอะ
อ๋อ อ้าวแก๊ง86ลงไปหมดแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
เนี่ยดูดิ
ไม่เขาไปไหนเขากลับแล้วเหรอ
เขาจะลงไปพร้อมกันเขาเดินมาชวนผมอยู่
อ๋อแล้วอยู่ไม่ลงเหรอ ลงไหมทันไหม
เร็วๆเร็วๆเดินเร็วๆดิ
ไม่ก็ลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาต่อ
เฮ้ยกูทันอยู่แล้วมาอันนี้ของน้องดน
GT4 4RS
GT4 RS เห็นกันบ่อยๆ997 เทอร์โบตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ง
โอ้ย97 เทอร์โบหลายคันนะ
เทอร์โบเยอะอันนี้คาเยน
Cayenne BMXM
คันนี้ยังไม่เห็นในสนามนะ
โอ้ยคันนี้ดุว่ะ Mustang
มัสแตงแต่ยังไม่เห็นขับอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่รอบเดียวกัน
โคตรโหดเลย เฮ้ยโหดมากอันนี้
มี Honda FL5 Honda Civic Type R FL5 ผมเห็นมีอยู่3คันนะวันนี้
เลย Type R นี่เขายอดฮิต
อาจจะออกไปทานข้าว มีอยู่3 คัน
น่าจะลง track ดี
เรื่อง track ดีนี่ก็จะมาเจอ
นี่รถเก่าไอ้ป๊อปหรือเปล่า GT3
ปอเช่เป็นไปได้เป็นไปได้
โหนี่รถเยอะมากแล้วรถสุดยอดทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ GT3 Mark 1 GT3 Mark II เอ้ย991 Mark 1 992 GT3 รถเยอะมาก
คือต้องบอกว่าอีเวนต์นี้เขาแม่งสุดกันนะ
ได้
รถแต่ละคันที่แบบเขากล้ามาขับกล้ามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าสนับสนุนเต็มที่ เพราะว่ารถพวกนี้อย่างพวก GT3 GT3 RS เนี่ยมันก็ไม่บ่อยที่จะแบบเห็นบน track day แบบนี้ก็ถือว่าแก๊งนี้เขาแบบ
มีรถมันต้องใช้
hardcore hardcore ใช่มีรถต้องใช้ โอเคฮะ ก็วันนี้กิจกรรม
Track Day
Hardcore Day เอ้ย Hardcore Driver
Driver Track Day
Track Day สนุกมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะนะ เพราะว่าเราได้ขับทั้งไอ้ Cayenne S ตัวนั้น E Hybrid ลงสนาม
E Hybrid
ผมได้ขับ GT3 RS 992 เป็นครั้งแรกในชีวิต
อิจฉามาก คันนี้ใช่ไหมผมนี่อยากเอาไปอีกคันนู้น
อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งแต่เหมือนกัน
ผมนี่ไม่กล้าขับเลยนะกลัวนอนไม่หลับ
ถ้าคุณขับอะผมบอกให้เลยว่าเอาเงินคุณไปเถอะ
ซึ่งไม่มีไง
<laughs> ซึ่ง
นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่นอนไม่หลับ
แม่งแบบแม่งดีจริง ๆ คือแบบ
ถ้ามีเนี่ยขับกลับบ้านจบแต่ไม่มีไง
คือไม่รู้ว่ารถมันดีหรือผมขับเก่งแต่ผมคิดว่ารถมันดีไงมันทำให้ผมรู้สึกผมขับเก่งแต่รถจริงๆแล้วรถแม่งดี แล้วก็
พี่คิดไปอย่างนั้นได้ไงอ่ะ คือรถแม่งต้องดีอยู่แล้วป่ะ
ไม่รู้แบบขับแล้วแบบโอ้กูขับได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยอย่างเงี้ ย
I'm a racing god อย่างนี้เลยฮะโอเค
<laughs> ลงมาแล้วโอ้โหกูน่าจะไปแข่งเลอมังได้
ระมังได้
นานๆนะพี่อย่าเพิ่งเร่งนะใจเย็น
ครับผม
ขวาขวาไว้ขวาไว้ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
ทีนี้ก็ พี่ก็ได้ลอง G2 RS แล้วพี่
ใช่
ได้ขับ Cup Car อีก
ใช่ พี่ได้นั่งและได้ขับ Cup Car ด้วย
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน สุดยอด
กางเกงเปียกหน่อยนึงไหม
คือ
ข้างหลังมีนิดๆไหม
มันเป็นประสบการณ์ที่ เร้าใจอ่ะ คือ feeling มันต่างกันมากฮะ เดี๋ยวก็เท่าที่บอกเท่าที่คุยไว้ตอนออกมาแหละว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ส่วนผมก็ได้ขับ Cayenne กับพี่สลับกันแล้วก็
ใช่
ได้ขับ 86 ของผมซึ่งก็รู้แล้วว่า setting ที่มันใช้บนถนนกับที่พีระเนี่ยมันใช้ที่นี่ไม่ได้ก็
อ๋อใช่
ต้องตัดสินใจว่าถ้าจะมาที่นี่อีกคราวหน้าเนี่ยก็จะต้องมีการอัปเกรดนิดหน่อย
อ่าอ่า
ค่าสปริงเป็นคือเรื่องของ
อ่า
setting มากกว่าโอเค
ใช่ เพราะว่าสนามที่นี่มัน
มัน high speed แล้วก็สนามนี้นะครับใครจะเอารถมาขับเบรกไม่ดีก็อย่าขับหลายรอบ
high speed มาก ต้องระวัง
รอบสองรอบก็เข้านะ
ใช่ เพราะมันใช้เบรกเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็เอาซินเดอเรลล่ามาขับใน
เอ ซินดี้ซินดี้อ่า
ซินดี้มาขับที่บุรีรัมย์ครั้งแรก คราวนี้ก็ไปเซปังพีระมาแล้วแล้วก็บุรีรัมย์แล้ว
เออเก็บให้ครบ เก็บให้ครบ
เก็บให้ครบสนามแถวๆนี้
ขับวีขับดีอยู่แล้ว
นะครับ ขับดีมาก
จริงๆมันเป็นรถที่จริงๆนาไกมันเกิดขึ้นมาจากสนามนะ จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้เราโดนป้ายยาตั้งแต่ไปแข่งไอเดเลอร์ 12 ชั่วโมงแล้วครับรู้อยู่แล้ว
คือรู้อยู่แล้วว่าตอนแข่งปอร์เช่เนี่ยเวลาเปียกหรือ damp หรืออะไรเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะเครื่องมันอยู่หลัง
ใช
ล้อหลังอ่ะมันไม่ลอยน้ำหนักมันกดฉะนั้นในเวลาเข้าโค้งมันเนี่ยมันอัดแบบ
่ เออ
มันดูดเข้าไปเลยมันรีดโค้งเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่มันดูด แล้วมัน predictable มาก
ก็ predictable มากแล้วรอบนี้มาก็ ดีใจมากเจอแก๊งเพื่อนๆ86นะครับประมาณ 5-6 คัน
ที่คุณไปป้ายยาเขาไว้เหรอ
ที่ป้ายเขาไว้มากันชุดใหญ่
<laughs>
นะวอร์เรนดีใจแก๊งเพียบชอบ เย้ โอเค
โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เม้นแชร์ไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณบอลแล้วก็
บอล
HCD
คนพี่ๆที่ organize
Group ที่ organize งานนี้นะครับงานดีมาก
บอกเลยว่า จัดงานดีมากๆ professional safety ทุกอย่าง
ๆ ดีหมด
คิวการจัดการขับการขี่เนี่ยครับ โอ้โห ดีมากๆ ต้องมายอมรับว่าดีจริงๆ เราก็ไป track day กันมาเยอะแล้วก็ organize มาก
โอเค
สุดยอด แล้วเดี๋ยวไงมีโอกาสหน้าเราก็จะมาอีก โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Tenn Oou Duo powered by Tross.
Tros Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film.